ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางคร่างสอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะมื้อนี้ก็อยู่นี่อีกแล้วค่ะ บรรยากาศนะคะร่มรื่นบรรยากาศปลอดแดดมื้อนี้บ่มีแดดเมิดมื้อครึ้มเมิดมื้อแต่ว่าฝนก็บ่ตกดอกค่ะแถมมีอากาศครึ้มบรรยากาศครึ้มซื่อๆท้องฟ้ามืดครึ้มซื่อๆนะคะ มาอยู่นี่ค่ะอยู่มหาลัยขอนแก่นค่ะคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะนะคะก็ว่าเหตุการณ์บ้านคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ก็เลยสิมาตอบมาถามมาตอบนะคะ มาตอบคำถามนะคะสำหรับพ่อสำหรับแม่สำหรับเอื้อยสำหรับอ้ายสำหรับน้องสำหรับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วนะคะ ลงคลิปไปแล้วว่าจงอางก็ยังอยู่คือเก่าบ่กับหมอลำนามวิหคคือเก่าบ่หรือจั่งใดนะคะบัดนี้เพิ่นก็เลยถามมาว่า เป็นจั่งใดน้อว่าซั่นนะคะพ่อฮักแม่ฮักนะคะอ้ายฮักพี่ฮักเอื้อยฮักเพิ่นถามเข้ามาว่าเป็นจั่งใดน้อไปอยู่มข.น่ะไปอยู่มหาลัยนั่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดนอนจั่งใดไปพักไปอาศัยอยู่นำผู้ใดคือบ่เว้าสู่ฟังแหน่เป็นห่วงเป็นใยนะคะเพิ่นก็เลยถามไถ่เข้ามาไถ่ถามความเป็นห่วงเป็นใยเข้ามาล่ะค่ะคุณผู้ชมขาค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ไถ่ถามเป็นห่วงเป็นใยนะครับจงอางข้างสอดแจ้งเข้ามานะคะก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะในความเมตตาความกรุณาที่ไถ่ถามกันเข้ามานะคะมื้อนี้ก็เลยสิพาไปเบิ่งกันแล้วกันนะคะสิพาไปเบิ่งว่าจงอางอยู่จั่งใดกินจั่งใดใช้ชีวิตจั่งใดนับตั้งแต่ไลฟ์สดจงไฟแพร่สารแหน่โชว์นะคะวันที่4นะคะนับตั้งแต่ไลฟ์สดแล้วเป็นต้นมาวันที่4เท่าปานนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมขาจนว่าฮอดสิสิ้นเดือนแล้วนะคะมาอยู่จั่งใดมากินจั่งใดแล้วไปอยู่จั่งใดว่าซั่นว่านอนนำผู้ใดกินนำผู้ใดอยู่นำผู้ใดอะไรยังไงว่าซั่นว่าก็เลยสิพาไปเบิ่งค่ะพาไปเบิ่งตั้งแต่ทางเข้าคณะเลยนะคะจนว่าฮอดหม่องอยู่หม่องเซาของจงอางหม่องทำงานหม่องนั่งพิมพ์งานเฮ็ดงานส่งอาจารย์เลยก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆค่ะไปค่ะคุณผู้ชมค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะว่าสาวจงอางอยู่จั่งใดนะคะเบิ่งเด้ร่มรื่นคักค่ะเสียงลิงหลีดเล่ไล่ห้องเจียวจ้าวแมงจักกะจอกจักกะจั่นที่บักมี่เห็นบ่ค่ะงามคักงามหลายบักมี่ที่ดกคักบักมี่ก็ได้บ่ทันได้แก่ค่ะพ่อซุปนี่บ่ทันได้แก่พ่อซุปนี่ค่ะพี่น้อง บักมี่ก็บ่ทันแก่ดอกค่ะ พอสุกนี่แหละค่ะ ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันแล้วกันนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมขา ไปเบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ นี่ค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ นะคะ ตรงข้ามคณะศิลปกรรมก็เป็นหอพักพยาบาลค่ะ ฝั่งทางพุ้น หอพักพยาบาล นี่คือถนนหน้าคณะนะคะ เห็นบ่ค่ะ ร่มรื่นดีบ่ค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีเพิ่นแก้เข้ามาว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น สาวจงอางเว้าผิดเนาะ บ่แม่น 3,000 ไร่เด้อค่ะเด้อ บ่แม่น 3,000 ไร่ 5,000 ไร่ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนี่ บริเวณมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่คือ 5,000 ไร่ 5,000 ไร่ค่ะ มี 20 จักคณะล่ะ 20 หรือเท่าใด 25 คณะ ถ้าจำบ่ผิดนะคะ ถ้าผิดก็ขออภัยเด้อค่ะ น่าจะแม่น 25 คณะนะคะ นี่ แล้วก็มีรถมินิบัสนะคะ รถมินิบัสนี่ ให้พี่น้องเบิ่งรถมินิบัส รถฟรีค่ะ นั่งฟรีค่ะ นี่ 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 เบิ่งเลยนี่ รถมินิบัสนี่ นี่มาแล้วค่ะ นี่ มาแล้ว นั่งฟรี ขึ้นฟรีค่ะ บริการฟรีรอบมหาวิทยาลัยค่ะ นี่ รถมินิบัสบริการฟรีรอบมหาวิทยาลัยนะคะ มีสีส้ม ออเรนจ์ สีเหลือง เยลโล่ สีแดง เรด สีน้ำเงิน บลู สีม่วงนะคะ เป็นสาย เป็นสายว่าสีนี่ไปหม่องใด คณะใด สีนี่ไปคณะใด คณะใด คณะใด ต่อให้มันถืก กดให้มันถืกค่ะ นะคะ นี่ค่ะ บริเวณค่ะ ทางด้านซ้ายก็สิเป็นหอศิลป์ค่ะ หอศิลป์ของคณะนะคะ เบิ่งร่มรื่นบ่คะ ร่มรื่นบ่พี่น้อง พุ้นทางพุ้นก็สิเป็นหอศิลปะค่ะ โชว์ศิลปงศิลปะอีหยังต่างๆ นะคะ ส่วนทางนี้คือทางเข้าคณะ เดี๋ยวจงอางสิพาไปเบิ่งค่ะ ว่าจงอางเนี่ยอยู่ไส อยู่จั่งใด กินจั่งใด นอนอยู่หม่องใดนะคะ พักอยู่กับผู้ใดนะคะ พี่น้องเพิ่นไถ่ถามกันเข้ามา เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยสาวจงอาง สาวจงอางก็เลยสิพาไปเบิ่งค่ะ นี่ เข้ามาก็สิ นี่ อันนี้คือทางในค่ะ นี่คือคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ นี่ค่ะ ตึกอาคารก็สิเป็นจั่งซี้ นี่มุมนี้นะคะ ตรงบริเวณเกาะกลางก็สิมีพระพิฆเนศอยู่นี่นะคะ มีพระพิฆเนศอยู่นี่นะคะ นะคะ อันนี้คือคณะค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ด้านซ้ายนี่จะเป็นโรงละครค่ะ โรงละคร อันนี้คือร้านกาแฟอันนี้คือโรงละคร นี่คือโรงละครค่ะมุมด้านซ้าย โรงละครปกติเราก็จะสอบนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนเป็นตึกเป็นคณะทางหลังก็สิมีตึกมีคณะไปอีกนะคะ เดี๋ยวสาวจงอางสิพา เข้าไปเบิ่งก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมถามมาว่าพักอยู่ไส ถามไทยเข้ามานะคะด้วยความเมตตา ว่าโอ้ยสิอยู่จังใดกินจังใดเนาะจงอางเอ้ยคือบ่เห็นมาไลฟ์สดนำหมู่ เมื่อคืนก็บ่เห็นมื้อก่อนก็บ่เห็นรอบล่าสุดก็บ่เห็น แม่นเจ้าไปอยู่จังใดอะไรยังไงเนาะว่าซั่นว่า ก็มาอยู่นี่ล่ะค่ะนี่ค่ะ มาเฮ็ดการบ้านอยู่นี่เบิ่งพุ่นบรรยากาศดีบ่พี่น้อง สวยงามบ่ค่ะ ร่มรื่นบ่ค่ะสวยงามบ่ มีแต่ต้นไม้เด้พี่น้องร่มรื่นคัก เป็นอาคารเรียนผสมกับต้นไม้ สวยงามความสวยงามความร่มรื่นของอาคาร เนาะ เนี่ยมีความร่มรื่นมีความเป็นธรรมชาติมีความเป็น ที่สุดแล้วค่ะ นี่ค่ะหม่องสาวจงอางอยู่บัดสิไปเบิ่ง อันนี้คือคณะศิลปกรรมศาสตร์ นี่ค่ะ สาวจงอางอยู่หม่องใดก็คืออยู่หม่องนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาส่งงานอาจารย์มาเฮ็ดงานอยู่นี่ อยู่นี่ละอยู่จังใดอยู่ไสล่ะว่าซั่นว่า นี่อยู่นี่ มีกุญแจพี่น้อง สาวจงอางมีกุญแจ อันนี้คือรั้วกั้นโควิดนะคะ นี่คือห้องที่จงอางอยู่ ห้องเฮ็ดงาน นั่งเฮ็ดการบ้านอยู่นี่ อยู่ห้องนี้ ส่งงานตรวจงานอยู่ห้องนี้นะคะ นี่ห้องเรียน สาขาวิชาวัฒนธรรมศิลปกรรมและการออกแบบค่ะนี่ สาขานี้นะคะที่เรียน นี่จงอางมีกุญแจค่ะ ก็จะเปิดเข้ามา นี่ คือโต๊ะเรียนคือห้องเรียน เปิดไฟก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะที่เห็นไลฟ์สดที่เห็นถ่ายคลิปลง YouTube ก็อยู่ห้องนี้ค่ะ นี่ อยู่ห้องเรียนเป็นห้องเรียนข้างล่างนะคะ แล้วบัดนี้จงอางกินอยู่จังใดนี่ค่ะ นี่คือถ้วยอยู่ถ้วยกิน นะคะอาจารย์เพิ่นได้เอาลงมาไว้ ถ้วยอยู่ถ้วยกิน เพิ่นเมตตานะคะท่านคณบดีเมตตาแล้วจงอางก็นั่งเฮ็ดงานอยู่นี่ค่ะ นี่ นั่งเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้นี่คือคอมที่จงอางเฮ็ดงานนะคะนั่งเฮ็ดงานอยู่นี่ค่ะ นอนไสละบัดนี้จงอางเอ้ยว่าซั่นว่า เจ้านอนอยู่ไสเจ้ากินอยู่ไสว่าซั่นว่านอนก็นอนอยู่นี่บัดนี้พี่น้องนี่ คือที่นอนสาวจงอางเด้นี่พี่น้อง เฮ็ดจังไดจังสินอนได้ว่าซั่นเอาผ้าค่ะพี่น้องค่ะเอาผ้านี่ เอาผ้าเนี่ยเอาผ้าเนี่ยอันนี้คือกระเป๋าเสื้อผ้านี่คือสัมภาระของจงอางเนี่ยสัมภาระของจงอาง <laughs> นี่คือสัมภาระของจงอางค่ะ เอาผ้านี่แหละเอาผ้าพื้นนี่มาปูนี่แล้วก็นอนนี่ค่ะพี่น้องนี่ นอนนี่นอนอยู่ฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นนี่ เนาะ เนี่ย นอนอยู่นี่แหละค่ะนี่นอนอยู่นี่ยามมื้อคืนนี่ เพิ่นก็บ่ว่าเด้ค่ะท่านคณบดีเพิ่นก็บ่ว่านะคะเพราะว่าเพิ่นว่าแฮ่งดีมาเฮ็ดการเฮ็ดงานส่งจังซี้มันก็สิเป็นผลดีต่อเธอแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผลดีต่อสาขาพร้อมเด็กน้อยจะได้จบจะได้หยังนะคะ เฮามีนักศึกษาที่เป็น MOU นี่คือท่านคณบดีคนก่อนนะคะ ตอนนี้เพิ่นไปเป็นรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมแล้วค่ะ ท่านอาจารย์นิยมวงศ์พงษ์คำค่ะเพิ่นก็เลยเปลี่ยนคณบดีคืออาจารย์บุรินทร์ นะคะท่านอาจารย์บุรินทร์นะคะอันนี้คือท่านคณบดีคนเก่าค่ะ นะคะ เปลี่ยนคณบดี2คนแล้วเด้ค่ะยังบ่ทันจบอยู่สาวจงอางนะนี่เห็นบ่นั่นชุดที่สิแสดงผลงานห้อยอยู่หั่นค่ะ นั่นล่ะค่ะเพิ่นก็เลยยกของนี่ให้จงอางอยู่พี่น้อง ให้สาวจงอางได้อยู่พักพิง นะคะคันสิไปเช่าโรงแรมพี่น้องค่ะคันสิไปเปิดห้อง คันสิไปหาพี่น้องแถวนี้ก็โอ๊ยลำบากแท้ คันสิไปอยู่นำหมู่นำพวกก็บ่มีหมู่บ่มีพวกอยู่นี่ เนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่จังหวัดขอนแก่นโดนแล้วไปอยู่แต่จังหวัดอุดรค่ะอยู่จังหวัดอุดรก็บ่อึดหม้องอยู่เห็นไหมพี่น้อง คันสิไปเปิดห้อง มันก็แพงแหมค่ะ ห้องละ450บาท คันเปิดรีสอร์ทนั่นสิก็คืนละ350 450โห450บาทกินข้าวได้4มื้อ5มื้อพุ่นเด้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยขอเพิ่นมาขอทำงานอยู่นี่ได้บ่ค่ะ ทำงานอยู่นี่จะว่าฮอดเที่ยงคืนค่ะ พิมพ์งานเฮ็ดงานเคลียร์งานอยู่นี่จนฮอดเที่ยงคืนเที่ยงคืนแล้วก็มานอนอยู่นี่นอนอยู่นี่ยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้า6โมงไปอาบน้ำบัดนี้อาบน้ำซักเสื้อผ้าอยู่ไสล่ะสาวจงอางนี่ค่ะซักเสื้อผ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องซักเสื้อผ้า นี่มีกระคุน้อยสีชมพูนี่ ไปอาบน้ำไสบัดนี้สิพาไปเบิ่งค่ะพี่น้องหม่องอาบน้ำสาวจงอาง สิพาพี่น้องไปเบิ่ง เนาะ ล็อกห้องไว้ก่อนพี่น้อง อาบน้ำหม่องใดว่าซั่นว่านี่ อันนี้คือใต้อาคารเรียน มีหมดเด้อค่ะมีฮอดตู้เซเว่นเห็นบ่ ตู้เซเว่นเนี่ย บ่อึดหม่องอยู่หม่องกินค่ะนี่คือกินอยู่นี่ นอนอยู่นี่กินอยู่นี่อยากหยังก็มากดเอาอยู่ตู้เซเว่น เนี่ยตู้กดน้ำเนี่ย เห็นบ่ตู้กดนมกดหยังต่างๆอันพุ่นก็สิแม่นตู้มาม่านะคะ นี่คือหม่องอาบน้ำค่ะนี่ ห้องน้ำนี่ อาบน้ำนี่ค่ะ อาบน้ำนี่ซักเสื้อผ้านี่ค่ะ สาวจงอาง เนี่ย เอาไฟคือบ่ออก เนี่ย อาบหม่องใดว่าซั่น อาบฝักบัวนี่ค่ะพี่น้อง นี่ อาบฝักบัว นี่ อาบฝักบัว โถทำธุระนี่ค่ะ อาบนี่ค่ะ อาบอยู่ฝักบัวนี่ นี่ อยู่ง่ายๆ ค่ะ สาวจงอาง อาบน้ำนี่ ซักเสื้อผ้านี่นะคะ อาบน้ำซักเสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำนี่ นี่ อาบน้ำซักเสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำนี่ค่ะ นี่ เนี่ย ก็ทำความสะอาด ดูแลความสะอาดซอยแม่บ้านค่ะ อาบน้ำนี่ ซักเสื้อผ้านี่ ทำธุระปล่อยหนักปลดหนักปลดทุกข์ปลดเบาอยู่นี่ นี่ ซักเสื้อผ้าแล้วแล้ว เอาไปตากใส่เสื้อผ้าจงอางบัดนี้พี่ สิพาไปเบิ่งหม่องตากเสื้อผ้า ตาลายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสาวจงอางสิบ่สต็อปคลิปเด้อ ไปเรื่อยๆ เลย พู้นค่ะ ไปตากเสื้อผ้าพู้น ซักเสื้อผ้าแล้ว เอาเสื้อผ้าไปตากใส่พู้นค่ะ พู้น ไปเบิ่งหม่องตากเสื้อผ้าสาวจงอางเด้อ เฮ็ดดีดีหม่องตากเสื้อผ้าสาวจงอาง โพดโพซะก็ยังว่า เป็นหยังจั่งมาหมักมั่นอยู่มหาลัยคักแน่แท้ ว่าซั่นว่า คือเฮาก็บ่แม่นคนรวยเนาะ เป็นนักศึกษาผู้หนึ่ง จ่ายค่าเทอมไปแล้วกะ ค่าเทอมก็แพงพอสมควรเนาะ ค่าเทอมก็ 30,500 บาท บัดนี้เหลืออยู่โตเดียวเนี่ย เหลืออยู่โตเดียวก็จ่าย 15,000 บาท 15,250 บาท ก็เลยว่า โอ้ย เงินก็จ่ายค่าเทอมหมดแล้วล่ะค่ะ บ่มีเงินไปเช่าห้องอยู่ดอกค่ะ ในช่วงที่สิมาสอบจบ สิเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ ก็ขอซะค่ะ ขออาศัยไพเพิงอยู่ห้องเรียนนี่ซะว่าซั่น เพียตากผ้าอยู่พี้พุ้น เห็นบ่พี่น้อง หม่องตากเสื้อผ้าสาวจงอาง อัศจรรย์บ่ พี้ มาตากผ้าอยู่พี้ เพีย <laughs> เนี่ย เสื้อผ้าสาวจงอางเด้นี่พี่น้อง เนี่ย เสื้อผ้าสาวจงอางทั้งนั้นค่ะ ตากอยู่ต้นไม้พี้ค่ะ นี่ ตากอยู่ต้นไม้นี่ เห็นบ่ ของสาวจงอางเด้นี่ เอ้ยเนาะ แห้งไปบุ